สำหรับ EP นี้ครับเราเสียค่าหัวแบบดุเดือดเลือดพล่านโดยคนใช้ผลแม่เหล็ก2คนและผลมังกร1คน ซึ่งสำหรับ EP นี้เราใช้ระเบิดตื่นในการล่าค่าหัวและก็ผลไกโดนั่นเองก่อนจะไปดูครับขอขายของสักนิดนึงนะฮะ Robux นั่นเองเสียศูนย์กลางของผมอาจจะมีการแก้ไขในอนาคตใครพร้อมก็ไปดูได้ครับ Let's go
ลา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 อ๋อโยกมานะอย่า เฮ้ยเราไปซื้อไอดีมาด้วยแหละ เฮ้ยจริงดิมีอะไรบ้างอ่ะอ๋อก็มีโมจิตื่นนะเนี่ยเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยนี่โอ้ตื่นหมดหรือเปล่าเออตื่นหมดสิทำแปลกๆนี่เข้าไปเลยโอ้มีบัตรก๊อตเปล่ามีดาบคู่เปล่ามีหมดจ้าใครสนใจนะไปจัดกันได้แล้วที่ร้าน Spicy Shop Spicy Shop รับกดผลกด game pass และไม่พอยังขายดีไก่ตันโคตรพ่อโคตรแม่แสนถูกเช่นไก่ตันสุ่ม12 บาทไก่ตันโมจิ45 บาทและถ้าทุกคนกด100หัวใจเมื่อไหร่ผมจะฆ่ามานะฉะนั้นไปใช้กันได้แล้วที่ Spicy Shop จ้า
เปิดคลิปมานะครับผมก็ตอนแรกจะทำผลมืดตื่นตามที่คอมเมนต์คนหนึ่งนะครับแต่ว่าสุ่มไม่ได้ครับได้ระเบิด2อันก็ทิ้งไว้อันหนึ่งครับเพราะเรามีครั้งหนึ่งเราทำตื่นไปแล้วนะครับถ้าใครอยากกลับไปดูเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวไอให้นะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยตอนแรกก็ลังเลอะแต่ว่าสุดท้ายก็กินอยู่ดีนะจังหวะนี้ก็ยอมเสีย1,100 gem ครับไปแลกกับผลระเบิดตื่นไปล่าค่าหัวครับเพราะตอนแรกผมคิดว่าน่าจะล่าง่ายอยู่นะเพราะว่าผมเคยเห็นหลายๆคนเล่นแล้วว่ามันล่าง่ายนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือแค่500 gem เท่านั้นเองจังหวะนี้เนี่ยผมก็บินไปเลยฮะไปหาเหยื่อกันดีกว่าฮะทุกคนซึ่งจังหวะนี้เนี่ยผมก็เจอหลายคนมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นไอ้บักหมาน้ำหรือใครทั้งสิ้นครับซึ่งผมก็เจอเหยื่ออยู่นู่นเลยฮะโคตรไกลครับจังหวะนี้ก็คือแบบ ต้องเดินทางแล้วมะจังหวะนี้เนี่ย skill E ถนตื่นผมเพิ่งรู้ว่ามันไม่ได้ใช้ได้นานครับมันแป๊บเดียวครับโคตรไร้ประโยชน์ครับระเบิดตื่นตอนนี้แต่สำหรับผมเนี่ยมันก็ยังพอล่าได้อยู่ครับผมก็ลอง test skill Z ครับ skill X ปาระเบิด skill C ก็เป็นการสร้างระเบิดแบบนี้ส่วน skill V เป็นการสร้างระเบิดรอบตัวป้องกันตัวเองแต่มันก็จะไม่มีประโยชน์ถ้าโดนรุมกระทืบนะจังหวะนี้เนี่ยก็ใช้ skill E ในการ dash ไปเรื่อยๆครับแล้วผมก็เจอเหยื่อ2คนครับกำลังล่องเรือในท้องนภาครับไม่สิล่องเรือในแถบแม่น้ำเจ้าพระยานะครับกับไอ้นกอีก๋อยนกอีก๋อยผมก็เลยสั่งให้นกอีก๋อยไปเปิดนะครับนกอีก๋อยมันบอกว่าอย่าเลยครับพี่เพราะมันรู้สึกไม่ปลอดภัยแต่ผมก็บอกมันไปว่าปลอดภัยแน่นอน 100% จะเป็น support ให้จังหวะนี้มันก็เปิดให้ครับผมก็เลยเปิดต่อครับจังหวะนี้เนี่ยไอ้คนที่จะเลื้อนคนข้างหัวเยอะๆก็หนีครับผมก็เลยเอา skill C ไป1ดอกครับ damage แค่ 3,000 เบาๆนะครับจังหวะนี้เนี่ยก็เจอมันครับมันใช้ผลแสงตื่นครับซึ่งนกอีก๋อยเนี่ยเราก็ชะล่าใจว่ายังไงก็ตามทันครับจังหวะนี้เนี่ยแทนที่ผมจะกด3ดาบครับผมดันกด skill V ระเบิดและเกือบจะโดน one shot แต่มันก็บินหนีขึ้นไปก่อนผมเลยไปบินไล่ตามถึงขึ้นสวรรค์เลยฮะเพราะว่าผมจะไม่ให้เหยื่อรายไหนหนีได้ไปรอดครับจังหวะนี้มันก็ใกล้ตายแล้วผมก็เลยโชว์เทพ skill C เป็น1ดอกเรียบร้อยครับกว่าจะฆ่าได้นี่ใช้หลายคนในการรุมกระทืบซึ่งเจอไฮดราเกิดนะครับมาไปตีไฮด้ากันนะครับซึ่งไฮด้าเนี่ยผมไม่รู้มัน tier อะไรนะแต่ใกล้ตายแล้วใกล้ตาย phase 1นะจังหวะนี้เนี่ยผมก็รีบรุมกระทืบตีเลยครับเพราะว่าอยากรู้ว่าผมจะได้ผลอะไรดีๆเพราะว่าระเบิดตื่นผมว่า EP นี้อาจจะใช้ไม่ได้ไม่นานเท่าไหร่ฉะนั้นผมต้องหาผลอื่นมาล่าแทนฮะจังหวะนี้เนี่ยก็ตีไฮด้ายาวๆครับซึ่งผมก็ตายเกิดตายเกิดเรื่อยๆครับจนมัน phase 2แล้วเนี่ย นานเหมือนกันนะเนี่ยไฮด้าเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยผมก็ให้คนในเซิร์ฟมาช่วยกันตีครับก็ปาระเบิด skill X ไปมีคนเรียกสึนามิครับผมเลย dash ขึ้นไปข้างบนกลัวติด PVP นั่นแหละจังหวะนี้เนี่ยผมก็เจอเหยื่อครับเป็นลูก clan ผมแต่มันก็ reset หนีไปครับตอนนี้ผมจะรี clan ใน King Legacy นะก็สามารถฆ่าเลี้ยงใครก็ได้ครับซึ่งผมมีผู้ร่วมอุดมการณ์ไม่ว่าจะเป็นไอ้บักมาน้ำไอ้คิมแล้วก็คนในเซิร์ฟบางกลุ่มครับซึ่งจะลุมกระทืบออกัสเพราะว่าออกัสนั้นใช้ผลแม่เหล็กครับซึ่งเราไม่ต้อนรับผลแม่เหล็กแล้วตอนนี้เราเลยจะฆ่าเขาไปก่อนเป็นการล้างแค้นซึ่งระหว่างนี้เนี่ยผมก็กลับมาถึงเกาะพอดีแล้วผมก็มาสุ่มว่าจะได้ผลอะไรซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ผลมังกรนะครับโอ้โหของโคตรดีฮะแล้วผมก็คิดหากว่าจะกินดีไหมเนี่ยเพราะว่าตอนแรกจะทำคอนเทนต์ระเบิดตื่นนะครับแต่สุดท้ายกินดีกว่าครับเก็บไว้มันโคตรไร้ประโยชน์อ่ะจังหวะนี้เนี่ยผมก็ทำการกินเรียบร้อยครับเป็นมังกรสีลุงนะก็คนมาดูเดียวครับ จังหวะนี้เนี่ยผมก็ต้องไปตามล่าออกัสครับเพราะว่าตอนนี้ออกัสเขายังหนีรอดอยู่ครับจังหวะนี้ให้ลูกแค่ลุงกระทืบเลยครับเพราะว่าผมแม่เหล็กอะคนเดียวเอาไม่อยู่แน่นอนผมเลยไปสแปมครับเป็นการล้างแค้นคนเล่นแม่เหล็กคนอื่นนั่นแหละแต่ผมไม่ได้ว่านะว่าทุกคนนั้นเล่นแม่เหล็กแล้วผิดแต่ผมรู้สึกไม่ไหวแล้วครับเจอคนเล่นแม่เหล็กในเซิร์ฟส่วนใหญ่มันจะ toxic ใส่ผมผมก็เลยจะระบายใส่ออกัสซึ่งออกัสมันก็ยินยอมนะครับออกัสมันอยากออกคลิปนั่นแหละว่าง่ายๆซึ่งจังหวะนี้เนี่ยผมก็ทำการ combo โง่ๆเป็นหนึ่ง step ครับจนได้มา 8,000 เรียบร้อยนะครับขอโทษด้วยนะออกัสก็คนมาหิวข้าวหัวนะ จังหวะนี้เนี่ยมังกรสี่รุ้งของเราเขาก็ไปตีโอเน่งเอา gem ต่อดีกว่าครับซึ่งตัดกลับมาครับซึ่งมันเป็นการที่ออกัสมาล้างแค้นนะครับซึ่งผมก็หนีก่อนนะครับแต่ผมก็ไปไม่รอดอยู่ดีครับเพราะว่าผมนั้นกากเกินไปก็ตายห่าไปเรียบร้อยครับเสีย 4,000 2 รอบได้ 8,000 ไม่คุ้มนะฮะจังหวะนี้นะเจอข้าวหัวกุ้งไม้ครับเซิร์ฟเดิมใช้มูลาวิหนึ่งปากเกือบตายแต่ผมก็รอดมาได้แล้วผมกำลังจะ combo เกือบฆ่ามาเสร็จศึกได้แล้วอยู่ดีๆแม่เหล็กจากใครไม่รู้ครับมันมาล็อกเกือบ combo one shot แต่ผมก็ไม่ตายครับแปลกมากเลยนะ combo one shot แต่ผมไม่ตายเนี่ยนะจังหวะนี้เนี่ยผมก็ต้องเล็งว่าจะเอาใครก่อนดีเพราะว่าใครเลือดน้อยผมก็จะเข้าไปร้านนั่นแหละ แต่จังหวะนี้นะผมยังไม่สามารถเข้าไปได้นะเพราะว่าตอนนี้เลือดผมน้อยมากจังหวะนี้นะผมเห็นคิมครับกำลังจะโดนเกครับแต่ผมก็เข้าไปช่วยไม่ทันครับผมก็เลยรีบไป combo ไอ้หมอนี่ครับซึ่งหมานั้นก็ปาไปหนึ่งทีผมก็เลยได้ค่าหัวมา 3,000 แล้วก็หนีต่อครับจังหวะนี้หนีสิครับรออะไร3-3ไปแล้วหนึ่งศพฮะจังหวะนี้เนี่ยไอ้นี่ก็จะฆ่าผมครับผมก็เลยไปฆ่าได้ค่า1 ล้านครับซึ่งจาก1 ล้านเนี่ยตัวน่ารำคาญครับแถมฆ่าลูกเคผมรัวๆเลยซึ่งออกการออกเซิร์ฟหนีแล้วขนาดเล่นแม่เหล็กยังออกเซิร์ฟหนีเลยทำให้พวกเรานั้นเสียเปรียบเป็นอย่างมากขนาดมี4คนยังเอาไม่อยู่นะ จริงๆมีแค่3คนแหละอีกคนนึงคือไอดีเราของไอคิมนะฮะทุกคน ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยผมก็เล็งไอ้1 ล้านเลยนะครับเพราะว่า1 ล้านเนี่ยมันฆ่าผมไปรอบนึงครับด้วยความแค้นนะครับผมก็เลยกลับร่างครับจังหวะนี้เนี่ยไอ้มังกรตัวน่ารำคาญมันก็จะมาครับแต่ดีนะผมเปิดร่างมังกรเลยไม่ตายนะเพราะว่ามีคนใช้แม่เหล็กตีผมแล้วมูลามันก็ไม่โดนครับจังหวะนี้เนี่ยผมก็พยายามไล่ตามเขานะครับซึ่งผมก็กลับร่างครับแล้วผมก็จะ combo ไปครับแต่ว่า ดันไป combo ตอนมาใช้3ดาบครับแล้วก็ skill B ว่าวไป1ดอกครับจังหวะนี้เนี่ยไล่ตาม1ล้านเพื่อจะต่อสดๆเลยครับจังหวะนี้มานะจะเข้าครับก็เข้าไม่ได้ครับถอยก่อนถอยก่อนเพื่อความปลอดภัยจังหวะนี้มานะเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้ผมก็เข้าต่อครับแล้วก็ combo ไปครับ combo โง่ step ของผมได้มา10,000แล้วก็หนีสิครับแยกย้ายครับแยกย้ายครับอย่าอยู่เลยครับแต่ด้วยความผมหิวข้าวหัวต่อผมเลย ตายรัวๆนั่นแหละฮะตามสภาพก็ตายรัวๆแต่อย่างน้อยก็ได้มา10,000เลยนะเอาจริงๆค่าหัวผมลดไปเยอะมากเลยนะ EP นี้นะก็ถือว่าเป็นการสูญเสียที่เยอะที่สุดเท่าที่ตอนนี้นะจังหวะนี้ผมจะเล็งไอ้ค่าหัว1 ล้านอีกรอบครับเพราะตอนแรกผมเข้าใจว่ายังไม่3ต่อ3แต่มา2ต่อ3แล้วนะซึ่งผมก็จะช่วยให้ไอ้มานะได้ค่าหัวด้วยในตอนแรกแต่ไอ้มานะดันตายอนาถไปแล้วครับผมเลย ไม่มีใครสามารถเอาค่าหัวมันได้ต่อแล้วซึ่งสำหรับ EP นี้เนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงดีกับสำหรับคนเล่นแม่เหล็กแล้ว toxic ใส่เนี่ยผมไม่ค่อยโอเคนะแต่ว่าถ้าใครเล่นแม่เหล็กแล้วมา toxic เนี่ยถือว่าคุณเป็นคนดีมากเลยฮะเล่นเพื่อความสามารถของคุณไปไม่ต้องสนคำอะไรแม้ผมจะตายด้วยแม่เหล็กบอยก็เถอะจังหวะนี้เนี่ยก็โดน combo one shot ตายห่าไปตามระเบียบเรียบร้อยครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยซึ่ง EP ต่อไปเนี่ยเป็น EP ที่10แล้วนะครับเดี๋ยวจะใช้กราฟฟิตี้ล่าค่าหัวถ้าได้นะสำหรับใครที่ขอไว้ผลล่วงหน้าก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอมาเยอะๆล่ะบ๊ายบายฮะ